ใครมาหา ใครมาหา
เขียนหนังสือแล้วเอ๊
ใครมาหาคะ
ใคร
ใครมา
ไม่สนใจ
โอ้โห morning ค่ะ
ไม่สนใจแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพี่อิน
วันนี้วันที่ 10แล้วครับ
วันที่ 10แล้วทุกคนอ่ะถ่ายรูปหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มเร็ว
ยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ทำไมไม่สนใจ ต้องอุ้มกันก่อนถึงจะสนใจต้อง
ตึงตึง
เนาะ
ตึงตึง
ต้องได้จุ๊บกันก่อนเนาะ
ต้องจุ๊บกันก่อนเหรอ วันนี้จะไปเที่ยวเหรอ
จุ๊บกันก่อนแล้ว นี่ไง
วันนี้จะไปเที่ยวเหรอ
อื้อหือ
ไปเรา วันนี้เราจะพาคนสวยไปหากินส้มตำ
แต่เราไม่ได้ใช้
ไหนจ๊ะ
แอปมันต้อง
ไหนจ๊ะ วันนี้เตรียมตัวไปอาจุ๊บป๊าป๊ามาแล้ว
จุ๊บเลยอะยิ้ม
ไหนยิ้มหวานเร็ว ดูกล้องมองกล้องยิ้มหวานก่อน
น้องยิ้มหวานแล้ว โชว์ฟันสี่ซี่ค่ะ
มัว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 เดี๋ยววันนี้นะคะ วันที่ 10แล้วนะครับ ก่อนบินก็ เดี๋ยวจะพาตัวเล็กไปกินข้าวก่อน เนาะไปกินข้าวแถวนี้แหละปากซอยนี่แหละ ปากซอยกินก๋วยเตี๋ยว
ได้เลยค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำวันนี้งบเท่าไหร่100เดียวนะแอเรียลเลี้ยง
โอเค
แอเรียลเลี้ยงปลาเดียวนะ เอางบ100เดียวอย่าเกินนี้ โอเค
เอ้ยเจอแมวเจอแมว
ไหนไหนเหมียวอยู่ไหนน้องเหมียวอยู่ไหนน้องเหมียวอ่ะ ว้าวอุ๊ย
เฮ้ย
ทำไมวันนี้ชุดมันน่ารักจังเลยอะฮะทำไมนี้ชุดน่ารักจังเลย ชุดน่ารักน่ารักจังเลย ชุดเรียกเอานี้ไหมนี่คืออะไรชุดน่ารักน่ารักจังเลยหึ
ไปไหนคะ
สวัสดีจ้า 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 อันไหนเอา
น้องจะเอาอะไร
กาแฟเหรอ
No no
อ่ะ นี่ Happy birthday
Day to you ว้าย <laughs> Happy birthday เหรอ ให้จูเหรอ ขอบคุณค่ะ
ไปเรา